ช่วง Auto in Trend สนับสนุนโดยรองเท้า Red Apple เปลี่ยนคู่ใหม่ใส่ Red Apple สนับสนุนโดยสยามออโต้คาร์
ถ้าไม่เร่งก็ไอเสียก็จะมีน้อย แต่ถ้าพอเราเร่งปั๊บ ถ้าดับก็คือ จะไม่มีก๊าซหลงเหลืออยู่เลย
อ๋อ
เพราะนั้นถึงให้ความปลอดภัย เพราะไม่มีถังกักเก็บ
เมื่อกี้เนี่ยไอเสียที่ออกมาจากด้านนี้เข้าไปในเครื่อง
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นแก๊ส
เป็นแก๊สเลยครับ
เข้าไปปุ๊บวนออกมาแล้วก็ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยครับ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าเข้าไปในเครื่องเสร็จปุ๊บออกมาเลยก็เป็นแก๊สที่สามารถนำไปเพื่อใช้เป็นพลังงาน
ครับ ได้ทันทีเลยครับ
ต่อทันที และการยังมีผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่จะมาให้ความรู้เรื่องอุปกรณ์ผลิตแก๊สสังเคราะห์ ค่ะ และตอนนี้กันก็นั่งกับคุณต่อศักดิ์นะคะ ที่จะมาให้ความรู้เรื่องอุปกรณ์ผลิตแก๊สสังเคราะห์กันค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณแก
กันอยากทราบว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยผลิตขึ้นมาได้ยังไงคะ ที่มาที่ไป
เอ่อเริ่มจากนักวิทยาศาสตร์อิสระของคนไทยเนี่ยนะครับ เอ่อตระหนักว่า เอ่อปัจจุบันเนี่ย โลกนะฮะมีมลภาวะ
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดคือมันมีมลภาวะ
ค่ะ
สิ่งต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงที่หาได้ยากขึ้นเนี่ยมันทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นด้วยด้วยเหตุนี้แหละครับก็นักวิทยาศาสตร์ไทยเนี่ยจึงจึงคิดวิธีที่จะผลิตอุปกรณ์นะฮะที่ใช้ทั้ง
โอ้โห
คือเอาเอา ไอเสียของรถยนต์น่ะซึ่งปกติเราจะปล่อยทิ้งนะฮะให้กลับมาเป็นเชื้อเพลิงอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยที่มาผ่านอุปกรณ์แล้วก็สังเคราะห์ออกมาเป็นไฮโดรคาร์บอนนะครับ
อืม โอ้โฮ
ครับ
ก็คือเป็นที่มาที่ไปของระบบนี้
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่อศักดิ์มากๆนะคะที่มาให้ความรู้กันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับขอบคุณครับกัน
Auto Focus นำเสนอความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับโครงการขับขี่ปลอดภัยจากใจอินทรีย์ร่วมกันสร้างวินัยรักษากฎจราจร เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ
โครงการของเราเป็นโครงการที่เรียกว่าขับขี่ปลอดภัยจากใจอินทรีย์ เป็นโครงการที่สร้างขึ้นมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัย ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน เพราะเราตระหนักว่าปีปีหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไปบนท้องถนนไม่ต่ำกว่า หกพัน ชีวิต เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เพราะชีวิตแต่ละชีวิตนั้นมีค่าไม่สามารถที่จะวัดเป็นเงินได้
ทุกครั้งที่ผมจะขับรถ ผมสัญญากับตัวเองไว้ว่า ผมจะไม่กินเหล้าเด็ดขาด เรื่องยางและเบรกเป็นเรื่องสำคัญ ผมตรวจเช็คทุกครั้ง ก่อนออกเดินทาง ผมทำงานขับรถที่นี่มานาน ทุกคน ก็เหมือนพี่น้องกัน เสาร์อาทิตย์เนี้ย ผมจะพาลูกไปเที่ยวทะเล ผมทำงานหนัก แต่ผมภูมิใจ ที่ผมสามารถเก็บเงินส่งลูกเรียนที่ดีๆได้ ผมอยากให้ลูกผมได้เรียนสูงๆ ผมชอบการขับรถ ได้เห็นชีวิตสองข้างทาง แล้วก็ได้ร้องเพลงแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ผมกำลังเก็บเงินซื้อบ้าน ให้ลูกกับเมียที่ผมรัก ลูกเมียผมคือกำลังใจที่ดีที่สุด และผม จะทำให้พวกเขารู้ว่าผม รักพวกเขามากแค่ไหน
พ่อหารับโทรศัพท์หน่อยค่ะ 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 พ่อหารับโทรศัพท์หน่อยค่ะ
แขนผม